สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เที่ยวสงกรานต์กันสนุกไหม ถ้าเล่นน้ำเสร็จแล้วมาเช็คดวงชะตาหลังสงกรานต์กันต่อเลยดีกว่าค่ะ สำหรับเทศกาลมหาสงกรานต์ปีใหม่ไทย จะมีการย้ายดาวพฤหัสบดีในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นการย้ายเข้าราศีเมษ โดยดาวพฤหัสบดีเป็นดาวศุภเคราะห์ สุภะแปลว่าดีงาม ทำให้เกิดผลดี ดาวพฤหัสจะทำให้เกิดแสงสว่าง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ราศีที่จะดวงดีที่สุดเลยก็คือ ราศีเมษ พลิกฟื้นจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทั้งงาน ทั้งเงิน วิ่งเข้าหาไม่หยุด เมื่อดวงดีแล้วต้องรีบคว้าเอาไว้เลยนะคะ ราศีตุลจะไปดีไปโดดเด่นเรื่องงาน จะหาหุ้นส่วนทำธุรกิจหรือเจรจาเซ็นสัญญาอะไรก็ผ่านง่ายได้ รวมไปถึงเรื่องคู่ครองก็อาจจะได้ขยับสถานะด้วยนะคะ ราศีพฤษภอาจจะต้องปลุกความเป็นนักสู้ในตัวเองหน่อยค่ะ สิ่งที่ทำอยู่มีเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่อย่าท้อนะคะ สู้คนเดียวก็ต้องสู้ แต่จะแอบบอกว่ามีคนคอยช่วยเหลือและ support แบบไม่เปิดเผยตัวตนด้วยค่ะ ราศีเมถุน ราศีนี้เฮงสุดปังสุด อยู่ดีๆ ก็จะมีโชคมีลาภแบบไม่คิดไม่ฝันเลย จะเป็นโชคที่มาจากการเสี่ยงดวงนะคะ รอลุ้นได้เลยค่ะ ราศีกรกฎให้มุ่งเน้นไปที่หน้าที่การงาน ทำเยอะเหนื่อยเยอะ แต่ไม่เหนื่อยฟรีแน่นอนค่ะ ผลงานเข้าตาเจ้านายเต็มๆ เตรียมตัวปรับตำแหน่งใหม่ได้เลย ราศีสิงห์จะไปโดดเด่นเรื่องชื่อเสียง มีคนรู้จักมากขึ้น ใครสายงานการแสดงก็จะมีคนรู้จักเยอะขึ้น สายธุรกิจก็จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้น ชื่อเสียงเริ่มโดดเด่นเป็นที่รู้จักในสายงานนั้นๆของตัวเองค่ะ ราศีกันจะปังในด้านอสังหา ขายบ้าน ขายที่ดิน พูดคุยเจรจาผ่านฉลุย ลูกค้าไม่คิดเยอะ ตัดสินใจง่ายได้ แต่อาจจะต้องระวังอารมณ์ตัวเอง จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่นะคะ ราศีพิจิก มั่นคงไปซะทุกด้านเลยนะคะ ทั้งชีวิต การงาน การเงิน ไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะ ราศีพิจิกเนี่ยดีสุดๆเลย ราศีธนู เมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้ามานำแสงสว่างมาให้ขนาดนี้แล้ว ราศีธนูจะเกิดพลังความคิด ไอเดียบรรเจิด ความคิดสร้างสรรค์ อยากทำธุรกิจอะไร ลงทุนอะไร โดดเด่นโลดแล่นไปหมดเลยค่ะ ราศีมังกร ผลดีจะไม่ได้เกิดกับตัวเองโดยตรง แต่จะเกิดกับคนรอบข้าง สังคม สิ่งแวดล้อม จะมีการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดี คนรอบกายดี เราเองก็มีความสุขนะคะ ราศีกุมได้เจอกับผู้คนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ มีโอกาสเปิดกว้างทางธุรกิจ เด่นๆเลยจะเป็นเซลล์ ตัวแทน นายหน้า ปิดดีลได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ ราศีมีน ดาวพฤหัสย้ายปุ๊บ รวยปั๊บ ค้าขายก็ดี จับอะไรก็ปัง รายรับเข้ากระเป๋ารัวๆเลยนะคะ ทั้ง สิบสอง ราศีเป็นยังไงกันบ้างคะ ดาวพฤหัสย้ายแล้ว ก็จะทำให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันทั่วหน้าแน่นอนเลยนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ